ไปค่ะคุณพ่อคุณพ่อก็แบบ ทำหน้าที่กับการเลี้ยงลูกสู้ตายเหมือนกัน
ครับ
ใช่พี่เจนนี่บอกว่าเรานี่คือยืนหนึ่งเลยตอนนี้
นะ ยืนหนึ่งเลี้ยงลูก
ครับ ก็
เลี้ยงเลี้ยงน้องเก่งมาก
สนุกดีครับ เรารู้สึกว่าเราได้ใช้เวลากับเขาเต็มที่ เพราะเดี๋ยวเขาโตขึ้นเขาก็อาจจะมีอะไรของเขาแล้วที่ที่เราอาจจะไม่ได้ใช้เวลาอย่างตอนนี้
พี่นี่ยกเป็นคุณพ่อดีเด่นเลยค่ะพี่นิกกี้
เขาบอกว่าลูกติด
เฮ้ยได้รางวัลเลยเหรอ
เขาบอกว่าลูกเขาบอกว่าลูกติดเรามากจริง
เออรางวัลเลย
ครับก็คือด้วยความที่เราชอบเล่นอะไร
ป่ะพี่
active อยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็อ่าลูกเขาก็อยู่วัยที่กำลังแบบ active อะครับ
active อืม
ก็เลยชอบทำกิจกรรมด้วยกัน
โนล่านี่แบบโอ้โห แมนได้พ่อนะคะ
ฟิตเนสเก่งเหมือนพ่อเลยนะ
ฟิตเนสเก่งพ่อนะครับ
ชอบออกกำลังกาย
เวลาจะปล่อยคลิปมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาเห็นการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ควรทำในทุกๆวัน
ค่ะ
เขาก็เลยเห็นทุกวัน
ตรงนี้เราสอนไหมหรือว่าเขาทำตามเราเอง
คือด้วย
ผมว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ
ซึมซับเหรอ
ซึมซับมากกว่า ทั้งทั้งคุณแม่ทั้งเจนนี่เองแล้วก็ตัวผมเองออกกำลังกายทุกวันอะนะครับ
ใช่
พอลูกเห็นก็หันซ้ายก็อ่ะแม่ออกกำลัง
อืม
ขวาก็พ่อออกกำลังเฮ้ยทำอะไรดี
พ่อก็ฟิต อืม
เอาออกกำลังกายด้วยใช่ครับ
เอาด้วยเอ อ
จริงๆเรามิกกี้เราดูไหมว่าลูกเราเป็นลูกสาวเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้ากิจกรรมที่เราสอนมันแมนๆเกินไปอยากจะเออมันต้องมี
มันดูแมน
ก็ก็ลืม
เบี่ยงไหม
แข็งแรงมาก
ไปบ้าง
เออมีมีเออเบี่ยงความเป็นเออ
จริงๆผมว่าผู้หญิงหรือว่าลูกสาวที่เล่นกีฬาหรือทำกิจกรรม active ผมว่าก็เท่อีกแบบหนึ่งนะครับ
ก็แต่
เพราะว่าเริ่มแรกๆอ่ะเขา
แต่ก็มี
เออ
จะรักสวยรักงามที่แบบว่าเดินเต้นเหมือนคุณแม่
เออ
เห็นคุณแม่แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลังๆก็คือคลิปนั้นไม่มีอยู่แล้ว
โดนเบี่ยงเบน
คลิปนั้นไม่มีอยู่จริงแล้ว
ก็มีก็พยายามห้าสิบห้าสิบยังมีวันนี้ก็เล่นแต่งหน้ากันบ้างทำ
อ่า อ๋อ
แต่ว่าก็แลกกันเดี๋ยวก็เอ้ยมาเตะบอลกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ้าว
โดแต่งหน้าชุดแต่งหน้าโดยคุณพ่อเหรอ
ใช่เพราะคุณพ่อทำผม
เขาชวนผมแต่งหน้า
ไม่เพราะคุณ
อ๋อ
ใช่
พ่อเป็นคนทำผมให้
เออใช่
ทำผมให้ครับ
ถักเปียใดๆก็มี
เอ่ออันหนึ่งขั้นถักเปีย
อ๋อ
เอาแค่มัดจุกพอ
เออยัง
อ๋อ
เขาเป็นเขาเป็นคนรักสวยรักงามเบอร์ไหนครับ
ไม่ยังไม่
จริงๆก็ตามธรรมชาติของเด็กผู้หญิงอะนะก็มีการแบบอยากแต่งชุด
อ่า
princess บ้าง อยากอ่าทำเล็บทำผมบ้างครับ
คุณแม่เขาแบบว่าเต็มที่เลยไหมสนับสนุนเต็มที่เลยไหมเรื่องของการรักสวยรักงามอย่างเงี้ย
ก็ก็คุณแม่เขาก็สวยอยู่แล้ว แล้วลูกเขาก็เห็นคุณแม่เป็นไอดอล
เออ
นะครับ ก็สวยทั้งแม่ทั้งลูก
เออ
เลี้ยงเลี้ยงลูกกันเยอะมีเวลาสวีทกันไหมครับคู่นี้
เออ
ก็จริงๆ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นช่วงที่แบบเราอยากใช้เวลากับลูกเต็มที่ เพราะว่าเขากำลังโตแล้วก็เราเราไม่ได้มีพี่เลี้ยงอะนะ ก็กลายเป็นว่าทุกครั้งก็จะอยู่ด้วยกันสามคนซะส่วนใหญ่
ครับ
ครับ
อืมจริงๆการเลี้ยงลูกเองมันเป็นยังไงบ้างมัน
แบบแบบ มันหนักหน่วงไหม
มันโอเคกว่าการที่มีพี่เลี้ยงไหมสำหรับมุมมองนะวันเนี้ย
ต้องต้องตอบแบบนี้ครับว่าแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนสะดวกนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมผมชอบ ถึงแม้อาจจะต้องบริหารเวลาให้ดีขึ้น แต่แต่ผมก็ชอบผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่า ต่อให้เราเอาให้ลูกมีพี่เลี้ยงแล้วเราอาจจะไม่ได้ใช้เวลากับลูกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วแต่บ้าน
อ๋อ
ครับแต่แต่แต่ทางผมผมโอเค
อืม
แล้วแล้วทุกวันนี้ไอ้ไอ้เรื่องเก่าที่เราเคย
อืม
ครับ
ฟ้องชาวเน็ตที่มาแบบบูลลี่ลูกเราอะมันจบหรือมันหมดหรือยังหรือว่ายังมีต่อไปเรื่อย
ครับ ก็จริงๆแล้วคดีแบบนี้ก็มีอายุความของมันนะผมไม่แน่ใจตัวเลขระยะเวลานะครับ
ๆครับครับ
แต่ว่าก็จะมีอันที่กำลังอยู่ในขั้นตอนต่างๆ เพราะว่าก็ใช้เวลาอยู่
อืม
แต่พอเราได้ปกออกมาปกป้องลูกเรามันสบายใจขึ้นไหม
ครับ ก็รู้สึกว่าทำให้ทำให้คนที่เข้ามาบูลลี่หรืออะไรเงี้ยได้เห็นว่าคุณไม่สามารถไปบูลลี่ใครก็ตาม แล้วก็คิดว่ามันโอเค หรือว่าจะจะเรียกว่าไม่มี ไทยสามารถหาตัวฉันเจออะไรอย่างงี้ดีกว่า
อืม
นะครับ
อืมอย่างอืมอย่างเคส
แต่พอนะแต่พอณวันนั้นเราดำเนินการไปแล้วตอนนี้ยังมีชาวเน็ตมาช่วยเราเลี้ยงลูกมาหรือว่ามีแล้ว
เอ่อน้อยมากครับน้อยมากแต่แต่ผมเข้าใจนะเพราะว่าแต่ละคนหลากความคิดเห็นเราก็รับฟังแล้วก็ถ้าอันไหนที่เราเห็นว่าเหมาะสมก็นำมาปรับปรุงครับ
อย่างเคสก่อนหน้านี้มีโอกาสได้แบบว่าพูดคุยหรือว่าปรับปรับเรื่องอะไรกันบ้างหรือเปล่าครับ
ไก่เกลี่ยหรือเคลียร์อะไรกันบ้างบ้างเลย
เอ่อจริงๆแล้วคือคือผมผมก็มีมีเจอบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้พูดคุยหรือไกล่เกลี่ยอะไรก็ให้เป็นไปตามขั้นตอน
ครับ กระบวนการหมดเลย
ก็คือไม่ยอมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าทางทางคุณปู่คุณย่าก็ไม่ยอมเหมือนกันอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้
ครับผมก็เป็นหลานคนเดียวแล้วเราก็ปกป้องเต็มที่รักที่สุด
คืออยากอยากให้เป็นเคสตัวอย่างไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ที่เคสตัวอย่างมีกี่รายคะ
อะไรนะครับ
มีกี่รายที่แบบ
จริงๆประมาณสิบกว่าสิบกว่าแต่ละรายก็ใช้เวลาในการ
สืบ
สืบหาเจอดำเนินเรียกมาไม่มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายเรื่อง
แต่เราแต่เราก็ยินดีที่จะแบบเสียเวลาตรงนี้เพื่อจัดการกับสิ่งที่เขาทำไปโดยไม่ได้คิด
ใช่แล้วผมไม่ได้ไม่ได้มองว่าเป็นการเสียเวลาการออกมาปกป้องครอบครัวเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
เขามีพยายามที่จะติดต่อเอากระเช้าเอานู่นนี่นั่นมาขอโทษอย่างนี้มีไหมครับพี่
ตอนที่มันเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้ว
ก็ตาม ตาม step
ตาม step
อืมตาม
ก็ก็ตาม
step
step อยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไปเราก็ไม่ได้ไปไปอะไรตรงนั้น
ก็คือร้อย
เราไม่ได้ไปทำเขาก่อน
<laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวอีกอีกเรื่องหนึ่ง
อีกไหม
ครับ
เคยถามพี่เจนนี่พี่ที่แบบว่าเรื่องเอ้ยคนต่อไปสนใจจะ
คนที่สอง
ครับ
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆจริงๆตอนนี้ก็กำลังลงตัวในเรื่องของการทำงานเรื่องของบริหารจัดการเวลานะครับ
พี่เจนบอกว่าขอปิดเลย อ่า
อืม
ครับก็ยังยังกำลังดีอยู่ตอนนี้
ก็คือยังอยู่คนเดียวมันว่ายังไม่ได้
ยังไม่ได้มี plan ครับ
plan คนที่สองแน่นอน
ยังไม่ได้มี plan ครับ
อืมส่วนส่วนส่วนตัวเราเราอยากมีไหมพี่พี่มิกกี้
เออ
ผมผมยังไงก็ได้
อืม
ครับผมยังไงก็ได้แล้วแล้วแต่แล้วแต่คือมันไม่ใช่ฝั่งผมคนเดียว
อ่าอ่า
เออ
ครับ
เอาทางคุณแม่สบายใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่คือผม
คุณแม่โอดถึงกับว่าว่าพอก่อนพอ
เพราะผม
<laughs> รู้สึก
ก่อน
ผมเข้าใจ
เหนื่อยมาก
การมีลูกหนึ่งคนมันเป็นการเสียสละไม่ใช่แค่อุ้มท้องแต่มันเป็นการเสียสละทั้งเวลาทั้งเรื่องอื่นๆซึ่งใครที่เป็นคุณแม่เนี่ยผมนับถือเลยนะเพราะว่าเราได้เห็นภรรยาเราเองที่อยู่ข้างเราเราก็อยู่กับเขาทำให้เห็นว่าเขาเสียสละมากๆ
เออ อืม อืม
อืมแล้วอย่างโนล่าล่ะได้ถามไหม
ซึ่งตอนนี้
เออโนล่าครับ
ว่า เขาเจอเพื่อนเจอน้องเนี่ยเออเขามีความคิดเห็นยังไง
เขาอยากได้ไหมน้อง
ก็ตอนนี้ก็เล่นกับน้องเล่นกับเพื่อนไปก่อน
บางทีไปเล่นๆกัน
ครับ ก็คือจะมีเพื่อนเล่นไปแล้ว
ครับก็มีมีเพื่อนเขาไปโรงเรียนก็มีเพื่อน
ไม่ได้มาเพราะไม่หรอกพ่อขาแม่ขาอยากอยากมีน้องอย่างเงี้ย
มาเพราะเพราะเราทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นเพื่อนเล่นให้กับเขาอยู่ด้วย
แต่ไม่ได้มีการฝากไข่หรือฝากอะไรไว้ใช่ไหมพี่มิกกี้ค่ะ
เออไม่ไม่ได้มีครับไม่ได้มี
อืม กลัวไหมว่าถ้าสมมติวันหนึ่งแล้วเราอยากมีจริงๆแล้วเรื่องของอายุเรื่องของสุขภาพต่างๆเงี้ยพี่
ผมว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่า
อืม
ครับ
คือไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะพี่
ไม่ได้ซีเรียส
อ่า
แต่คุณ
มีอะไร
คุณเจนนี่ก็เต็มที่กับการกลับมาทำงานเต็มที่เนาะ
ครับก็อย่างที่บอกไปว่ามีลูกครั้งหนึ่งก็เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับใช้ทั้งเรื่องเวลาทั้งแรงกายแรงใจเพราะฉะนั้นแล้วผมผมนับถือเลย
ซึ่งตอนนี้นางก็ enjoy กับการทำงานมาก
ครับ ครับผม
อืมแต่ช่วงนี้แบบว่าคุณภรรยาเซ็กซี่มากแซ่
เซ็กซี่ไม่หยุดครับ
และยิ่งและยิ่งกลางปีจะ
บมาก
เอ๊ะ
เซ็กซี่มากกว่า
เออ
คำถามไม่ตรงกับสคริปต์ที่พี่เขานั่นเลยนะ
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวจะถามตอนหลังว่าเออ
จริงเหรอเหมือนเรื่องเหรอ
จริงเหรอ
นี่เดี๋ยวให้เราเทรนคนนี้
อ่าให้
อ่า
train หน่อยให้ train หน่อย
ครับ
เออเพราะว่าเดี๋ยวกลางครึ่งปีหลังแฟนเราภรรยาเราจะเซ็กซี่มากกว่านี้เพราะว่ากับข่าวหนึ่งข่าว
ครับ
เป็นไงห่วงไหมคะห่วงคุณเจนนี่ไหมคะพี่มิกกี้ค่ะ
อะไรนะ ก็เอ่อเป็นเป็นการทำงานนะครับ เราก็เราก็เข้าใจเป็นเป็นเรื่องของการทำงานอยู่แล้ว
อืม
เออเขามีมาปรึกษาเราไหมตอนนั้นแบบว่าเดี๋ยวมันจะมีงานแบบแนวประมาณนี้ประมาณนี้มา
ก็คุยกันตลอดคุยกันตลอดครับ
อืม
แล้วเรามี limit ห้ามเขาไหมว่าได้เท่าไหนหรือสุดเท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ จริงๆด้วยความที่ผมอาจจะอยู่ต่างประเทศมาพักหนึ่งเหมือนกันนะครับ เราก็เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไร
อ่าไม่ไม่ได้ติดเรื่องนี้
ครับ คือใช่ครับก็คือเราก็ไม่อยากบอกว่าเห็นเป็นเรื่องประจำเพราะว่าอยู่เมืองนอกไม่ใช่อย่างนั้น แต่หมายถึงแต่หมายถึงวัฒนธรรมเมืองนอกเมืองไทยมันก็
การทำงาน
อ่าครับผม
แต่เชื่อในตัวของภรรยาเราเนาะว่าเขาอะก็มีแบบว่า limit ของในตัวของเขาเอง
ครับผมเชื่อก็เขาเขาเขารู้รู้อยู่ว่าว่าว่าต้องอ่าครับ
ได้เท่าไหน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่
อ่ะถามเรื่องเรื่องงานแป๊บนึงเรื่องงานแป๊บนึง
ขอบคุณค่ะ
ครับนึกว่าจะไม่ถาม
อาจารย์
ไม่ถามว่า
เอาเรื่อง
ไม่ได้ถามถาม
เรื่อง
สงสัยมานานแล้วคือเราก็มีซิกแพคแต่ทำไมมันยังมีไอ้ตรงเนี้ย
ครับ คือจริงๆต้องบอกแบบนี้ว่ารอบเอวหลายคนอาจจะต้องการลดลงนะครับ
คนหลัก
รอบเอวมันเป็นส่วนที่เส้นเลือดไปน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำยังไงให้เส้นเลือดของเราเพิ่มมากขึ้นหมุนเวียนมากขึ้น
อืม
แน่นอนว่าการจะลดไขมันมันต้องทำให้พลังงานติดลบ
อืม
อ่าทานน้อยลงออกกำลังกายมากขึ้น active มากขึ้น เชื่อว่าในนี้อาจจะไม่ได้ออกกำลังกายกัน
เปิ้ลเปิ้ลตัวแทนกลุ่ม
นะครับ ครับ
ตัวแทนกลุ่ม
ก็อาจจะมีบ้างแต่แต่ทีเนี้ยจะทำยังไงนะครับ ก็พยายาม active มากขึ้น อาจจะยืนอาจจะเดินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับถือของยกของให้มากขึ้น แล้วก็ช่วยเผาผลาญ
แต่จริงๆในแต่จริงๆในคลิปเราเราก็มีซิกแพคเราก็ firm แต่ทำไมมันยังมีส่วนเกินที่ที่ยังเห็นได้ชัด
ครับ ตอนเด็กผมผมมีมีน้ำมีเนื้อหน่อย มันก็อาจจะเป็นไขมันที่สะสมมาตั้งแต่เด็กทั้งเรื่องผิวหนังเองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เราก็พยายามพยายามจะลดแต่ถามว่ามันจะร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเป๊ะดึงออกมาหมดมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ครับ
อย่างนมแบบนี้ดีกว่านมวัวยังไง
คือจริงๆอ่าประชากรสมัยนี้อย่างที่คุณกรณ์ได้แจ้งไปนะครับว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีการแพ้นมวัวนะครับหรือว่า lactose intolerance นะครับทำให้ดื่มไปแล้วเนี่ยมีอาการแพ้หรือว่าย่อยยากท้องอืดนะครับการที่มีนมนมโอ๊ตนะครับก็ทำให้มันย่อยง่ายทำให้หลายคนเนี่ยสามารถหันมาดื่มนมได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมีวิตามินไม่ว่าเป็นวิตามิน บี รวมนะครับแล้วก็มีแคลเซียมมีกากใยต่างๆทำให้มันช่วยทั้งคุมหิวทำให้อิ่มท้องมากขึ้น ช่วยทำให้เรามีแรงมากขึ้นจากวิตามิน บี เพิ่มโฟกัสเพิ่ม energy ให้กับเราได้มากขึ้น
เป็นเป็นอีกตัวเลือกสำหรับคนที่แพ้
เป็นอีกตัวเลือกสำหรับคนที่แพ้นมวัว
แต่อย่างไรคนรู้สึกว่ามันกินยาก
ครับ
มันสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้มาก
ก็ตามสูตรเมื่อกี้ได้เลยนะ จริงๆแล้วอย่างสูตรแรกเนี่ยทำเป็น oatmeal ก็ได้ประโยชน์คาร์โบไฮเดรตที่ดีจากข้าวโอ๊ตได้ประโยชน์จากนมนะครับได้วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งหรือง่ายๆเลยก็ปั่นสมูทตี้แทนที่จะใส่น้ำเปล่าก็ใส่นมโอ๊ตเข้าไปก็ได้ประโยชน์มากขึ้นครับ
ให้มีที่ฝากฝากเราได้ที่ในคลิปเต้น
อ๋อ ครับก็สำหรับช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับใครที่อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพนะครับทั้งการออกกำลังกายดูแลตัวเองโภชนาการก็สามารถดูได้ที่ Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ mickey dot a dot n p นะครับขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะพี่มิกกี้ขอบคุณค่ะพี่มิกกี้หน่อยกี้ insert กันค่ะ
ได้ครับ
แต่ถามว่านึกว่าจะถามเซวาต่อ
เออ
<laughs>